รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เราจะมาดูเรื่องของสีสันกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนสีนะคะภาษาจีนคือคำว่าเหยียนเซเหยียนเซทุกคนลองพูดนะคะเหยียนเซเหยียนเซแปลว่าสีนั่นเองค่ะคุณชอบสีอะไรภาษาจีนก็จะพูดว่า你喜欢什么颜色你喜ี什么颜色ลองพูดอีกครั้งหนึ่งให้เร็วขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะตาเจค่ะหาวนหนิงตาเจกันค่ะจ,จ,จีนแจมจ้านกลับมาเจอกับเพชรธนพจพ์อน,นันทนากเกษมกันอีกแล้วนะคะในรายการจีนแจมจ้านค่ะสัปดาห์ที่แล้วค่ะทุกคนเราไปดูกันมาเนาะว่าเราอยากจะสั่งอาหารเป็นภาษาจีนทํายังไงกันได้บ้างอ,าอยากจะกินอะไรสั่งยังไงพูดยังไงทํากันเป็นแล้วเนาะเรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าอาหารหลายๆชาติเนี่ยเราพูดยังไงบ้างเริ่มจากอาหารจีนนะคะอาหารจีนคือโจงกัวไฉ จงกวัวแฉ่เพรนำเสนอเป็นอาหารสองอย่างไปเมื่อครั้งก่อนนะคะก็คือเป็ดย่างปังกิ่งกับซุปหมาลา่าเป็ดย่างปังกิ่งนะคะพูดว่าเปยจิงเขายาเปยจิ้งเขายาแล้วก็ซุปหมาล่าซุปหมาล่าพูดว่าหมาล่าทาั่งหมาล่าทาั้งเห็นแล้วก็อยากกินเลยคะ่ะทุกคนอร่อยมากเลยถัดไปนะคะอาหารไทยค่ะอาหารไทยคือไทยกวัวไฉ่ไทยกวัวไฉะ พอพูดถึงไทยกัวชายอาหารไทยก็ต้องนึกถึงสิ่งนี้เลยตรงอินกงทังตรงอินกงทังต้มยำกุ้งค่ะดีเมืนสีฮวนชื่อตรงอินกงทังมาชอบกินต้มยำกุ้งกันไหมคะต่อไปตัวที่3ค่ะตัวที่3ก็คืออาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นชญี่ปุ่นช่สูชิค่ะซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่นพูดว่าโชซึโชซิฉันชอบกิน มากมากเลยสุดท้ายค่ะสุดท้ายก็คืออาหารเกาหลีหานกัวไช่หานกัวไชอ่อาหารเกาหลีที่เพรเอามาเสนอในครั้งที่แล้วนะคะก็คือผัด๊บกกิผัด๊บกกิก็คือเฉาเนียนเกาเฉาเนียนเกาอตอนนี้ทุกคนก็จะได้คลังคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารไปประมาณหนึงแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันอีกแล้วนะคะเราจะมาดูเรื่องของ สีสันกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนสีนะคะภาษาจีนคือคำว่าเหยียนเสเหยียนสทุกคนลองพูดนะคะเหยียนเสเแปลว่าสีนั่นเองค่ะเวลาที่เราจะถามนะคะว่า <S <S ค,คุณชอบสีอะไรคุณชอบสีอะไรเราก็ถอดคำถามมาจากครั้งที่แล้วได้เลยค่ะครั้งที่แล้วเราถามไปใช่ไหมคะว่าคุณชอบอาหารอะไร เราก็จะพูดว่า你喜ส什么菜你喜欢什么菜ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถามเรื่องสีบ้างล่ะเราแค่เปลี่ยนคําว่าใช่ที่แปลว่าอาหารตัวสุดท้ายนะคะเปลี่ยนให้เป็นคําว่าเหยียนที่แปลว่าสีนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่จะถามว่าคุณชอบสีอะไรภาษาจีนก็จะพูดว่า你喜欢什么颜色你喜欢什么颜色 ลองพูดอีกครั้งหนึ่งให้เร็วขึ้นนะคะนีสีควนเเย,ยนเสอะนิสีควนเฉลมเย,ยนสะคุณชอบสีอะไรนั่นเองค่ะแน่นอนค่ะวันนี้พูดเรื่องสีเพชรก็ขนเอาคําศัพท์เกี่ยวกับสีมาฝากให้ทุกคนมากมายเลยค่ะวันในวันนี้มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะเป็นสีเสื้อที่เพชรใส่อยู่ณนะตอนนี้เลยนะคะนั่นก็คือสีแดงนั่นเองนะคะสีแดงภาษาจีนคือหงเสอหงสหงส,สีแดงค่ะทุกคนพูดตามด้วยนะคะ หงเสหงเส่ดีมากค่ะตัวนี้จำง่ายค่ะหงแดงหงแดงหงเสสีแดงอ่าหงเสสีแดงนะคะถัดไปค่ะมาที่สีส้มบางดีกว่านะคะสีส้มค่ะภาษาจีนคือคำว่าเฉิงเสเฉิงเสสีส้มนะคะเฉิงเสสีส้มถัดไปค่ะสีเหลืองสีเหลืองค่ะพูดว่าขวางเส ขวางเสสีเหลืองถัดไปค่ะเป็นสีเขียวบ้างนะคะสีเขียวคือคำว่าลื้เสอะะตัวนี้ค่ะต้องแวะพูดกันสักหน่อยนะคะคำว่าลเราไม่พูดคำว่าลู่เไม่พูดลี่เแต่ต้องเอาลูก่กับลี่มาอยู่ตรงกลางนะคะคือลื้อเอลแปลว่าสีเขียวนะคะไปต่อเลยค่ะนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองนะคะ สีฟ้าคือคำว่าหลานเซหลานเซอ่าแล้วถ้าเกิดจะต้องการบอกว่ามันเป็นสีน้ำเงินล่ะสีน้ำเงินนะคะจริงๆเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าหลานเซเหมือนกันเลยจะเป็นสีฟ้าหรือน้ำเงินก็หลานเซนะคะแต่ค่ะถ้าเกิดเราต้องการระบุให้ชัดเจนว่าเขาคือสีน้ำเงินเขาก็จะพูดว่าชันหลานเซชันหลานเซคำว่าชันตัวนี้นะคะมันแปลว่าเข้ม s h a นหลันเซก็คือเหมือนแปลว่าสีฟ้าเข้มๆก็คือสีน้าเงินนั่นเองค่ะซึ่งตรงข้ามกับคําว่าเฉียนคำว่าชฉนตัวนี้นะคะตรงข้ามกับคําว่าเฉียนเฉียนหลันเซเฉีก็จะแปลว่าสีฟ้าอ่อนนั่นเองค่ะ s ฉินหลันเสีน้ําเงินหรือว่าสีฟ้าเข้มๆเฉียนหลันเซก็คือสีฟ้าอ่อนนั่นเองค่ะชนกับเฉียน ซึ่งชันกับเฉียนตัวนี้นะคะสามารถเอาไปใช้กับตัวอื่นก็ได้นะคะอย่างเช่นคาว่าลี่เซอ์สีเขียวมันมีทั้งสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนใช่ไหมคะสีเขียวเข้มก็พูดได้เลยว่าชันลุยเซอะชันลีเซอถ้าเป็นสีเขียวอ่อนก็จะพูดได้ว่าเฉียนลีเซอเฉียนลีเซอนั่นเองค่ะไปกันต่อเลยเรามีหงเสอสีแดงเฉงเสอสีส้มหวางเสอสีเหลือง ลุยเสือสีเขียวหลันเซือสีฟ้าถัดไปค่ะคือสีม่วงค่ะทุกคนสีม่วงคือคำว่าสีเสอือสีเสอือสีม่วงค่ะสีเสอือสีม่วงนะคะอ่ะถัดไปค่ะยังไม่หมดยังไม่หมดถ้าเกิดจะบอกว่าสีชมพูล่ะสีชมพูนะคะคือคำว่าฝรั่งหงเสอือฝรั่หงเสอืออ่า คำว่าสีแดงทุกคนสีแดงมันคือหงเซอรใช่ไหมคะพอเราจะพูดสีชมพูเราแค่เอาคําว่าฝันใส่เข้าไปข้างหน้าค่ะว่าฝันหงเซอร์ฝันหงเซอสีชมพูหรือบางทีค่ะเขาอาจจะพูดสั้นๆเหลือสองพยางเหลือแค่ว่าฝ s นเซอร์ฝันเซอสีชมพูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไปต่อเลยค่ะยังไม่หมดสียังมีอีกมากมายหลายสีเลยถัดไปคือสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลค่ะภาษาจีนคือคำว่าจงเซจงเซสีน้ำตาลค่ะไปกันต่อที่สีเทากันบ้างค่ะสีเทานะคะภาษาจีนคือคำว่าควยเซควยเซสีเทานั่นเองมีสีเทาแล้วนะคะก็จะต้องมีสีดำและสีขาวค่ะสีดำนะคะภาษาจีนใช้คำว่าเขยเซเขยเซและสีสุดท้ายค่ะสีขาว คือคำว่าไปเซปเส,สีขาวนั่นเองค่ะเรามาทบทวนคําศัพท์สีทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะเริ่มที่สีแดงค่ะหงซส,สีแดงหงซส,สีแดง,ส,ง,ส,งสีส้มคือเฉิงเเฉิงเสีส้มหวางเซหวางเซสีเหลืองลู่เซล่เส,สีเขียวหลานเซหลานเซ สีฟ้าสีส้มสีม่วงฝ่นหงสีฝ่นหงสสีชมพูจงเสีจงเสีสีน้ำตาลคุยเสเสีสีเทาเฮยสีเฮยสีสีดำและป่ายเสีป่ายเสีสีขาวดีมากค่ะทุกคนทีนี้ค่ะเพชรจะถามทุกคนว่า 你喜欢什么颜色？你喜欢什么颜色？คุณชอบสีอะไรคะไหนลองตอบเพชจกันหน่อยค่ะ我喜ว我喜คฉันชอบแล้วก็ตามด้วยสีที่เราชอบได้เลยนะคะสมมติว่าชอบสีแดงนะคะก็จะพูดได้ว่า我喜ว红色我喜欢红色 แล้วถ้าเกิดใครนะคะชอบมากกว่า1สีนะคะเราก็สามารถพูดได้เลยค่ะหงเซอไปเซอหลันเซอแล้วก็ถ้าเกิดจบด้วยตัวสุดท้ายสีอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะจบด้วยคำว่าเหอค่ะเหอแปลว่าและนะคะเราค่อยเป็นสีสุดท้ายอย่างเช่นเพชรจะบอกว่าฉันชอบสีแดงและสีฟ้าสีแดงและสีฟ้าเราก็จะพูดว่าวสีควันหงซอเหอ หลันเซอ่าฉันชอบสีแดงและสีฟ้านั่นเองคําว่าเขอแปลว่าและนะคะสมมุติว่าชอบ3ามสีนะคะชอบสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเขียวและสีเขียวเราก็จะพูดได้ว่าว่าสีคว a นหงเซอหลันเซอเขอรุ่เซอนั่นเองค่ะฉันชอบสีแดงสีฟ้าและสีเขียวถัดไปค่ะลองเปลี่ยนคำถามบ้างว่า 你不喜欢什么颜色你不喜欢什么颜色คุณไม่ชอบสีอะไร你不喜欢什么颜色เนล,ลองตอบหน่อยสิคะ我不喜欢我不喜欢,不喜欢ฉันไม่ชอบแล้วก็ตามด้วยสีที่เราไม่ชอบสมมุตินะคะว่าเพชรไม่ชอบสีชมพูสมมุตินะคะฉันไม่ชอบสีชมพูก็จะพูดได้ว่า我不喜欢 粉红色我不喜欢粉红色ฉันไม่ชอบสีชมพูและใช่ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ชอบมากกว่าหนึ่งสีเราก็สามารถใช้คําว่าเหอที่แปลว่าและเข้ามาช่วยได้เข้ามาใช้ได้ในประโยคเลยนะคะสมมติเพจจะบอกว่าฉันไม่ชอบสีชมพูและสีน้ําตาลเพจก็จะพูดได้ว่า我不喜ป粉้色和棕色ฉันไม่ชอบสีชมพูและสีน้ําตาล ลองพูดให้เร็วขึ้นนะคะว่าผู้สีควัิดหงเสอเห่จงเสฉันไม่ชอบสีชมพูและสีน้ำตาลเลยแกถัดไปค่ะถ้าเกิดเราจะถามนะคะว่าคุณชอบสีนี้สีนี้ไหมเราสามารถพูดได้ว่าหนีสีควันแล้วก็ตามด้วยสีนั้นแล้วก็ตามด้วยมาได้นะคะแปลว่าคุณชอบสีนั้นๆไหมอย่างเช่นคุณชอบสีดำไหมหนีสีควันเคยเสือมะหนีสีควันเคยเอร์ม คุณชอบสีดำไหมฉันชอบสีดำก็จะพูดได้ว่าหัวสีควนเยีวนเยแต่ถ้าเกิดฉันไม่ชอบสีดำก็พูดได้ว่าหัวปู้สีควนเยปูีวนเยอ่าประมาณนี้นะคะเพชรลองถามทุกคนในแต่ละสีเรียงกันมาเลยนะคะถ้าชอบทุกคนลองตอบคําว่าหัวสีควนแล้วก็ตามด้วยสีนั้นถ้าไม่ชอบก็หัวปู้สีวนแล้วก็ตามด้วยสีนั้น อ่าเริ่มด้วยสีแดงเลยนะคะหนีสีควัน红色吗เ喜欢ร์ม不หนีสดถัดไปค่ะหนีสีควันเฉิหคุณชอบสีส้มไหม我喜欢橙色我不喜欢橙色ถัดไปค่ะคุณชอบสีเหลืองไหมไหนีสีควันหลงเร์ม 我喜วส色我不喜นข色าถัดไปค่ะต่อกันเลยนะคะที่สีเขียวค่ะ你喜欢绿色吗？你喜欢绿色吗？我喜欢绿色。我不喜欢绿色。ถัดไปค่ะ你喜欢蓝色吗？你喜欢蓝色吗？คุณชอบสีฟ้าไหม？我喜欢蓝色。我不喜欢蓝色。 ถัดไปค่ะหนีสีควันจือเอหคมคุณชอบสีม่วงไหม我喜欢紫色我不喜欢紫色啊，ต่อไปค่ะสองสีสุดท้ายเลยนะคะรวบรัดัตอนนีสีควันไบเอานสีคคุณชอบสีขาวไหม我喜欢白色我不喜欢白色啊，สุดท้ายค่ะ你นีสีควันเฮเอมา นีสีควันเคยเสมาคุณชอบสีดำไหมอ่าถ้าฉันชอบสีดำว่าสีควันเคยเสฉันไม่ชอบสีดำวาปูสีควันเคยเสออ่าตอนนี้ทุกคนก็สามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับสีได้แล้วนะคะแล้วก็สามารถบอกสีในภาษาจีนได้แล้วคะ่ะทุกคนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะฝูสีทบทวนค่ะสำหรับในครั้งหน้านะคะจะมีอะไรมาฝากทุกคนอีกนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันในรายการ จีนแจมจ้จานกันอีกทีนะคะสำหรับในครั้งนี้ค่ะเพชรแล้วก็รายการจีนแจมจ้จานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจเจ